สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา แนะนำ วิธีการลดเสียง สัญญาณเตือนนะครับของ GPX Drone นะครับ โดยใช้วิธีการแบบง่ายๆนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับอันดับแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการหาขวดน้ำ ประมาณหกร้อยมิลลิลิตรนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หรือขวด น้ำหวานก็ได้นะครับ หรือขวดโยเกิร์ตก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้วันนี้ผมจะใช้ขวดน้ำหวานนะครับ เพราะว่า ลองทดลองใส่แล้วมัน แน่นกว่า ขวดน้ำ ไอ้ หกร้อยลิตรนี้นะครับ หกร้อยมิลลิลิตรนี้นะครับ ก็ให้ทำการตัด ก้นขวดนะครับ ออกมาให้เหลือประมาณเท่านี้นะครับ สูงประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ ตัดให้รอบนะครับ แล้วก็ทำการเจาะรูไว้นะครับ เพื่อที่จะ ร้อย cable tie เพื่อที่จะรัดมันให้แน่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัว cable tie เข้าไปนะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่ ร้อย cable tie เตรียมพร้อมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการเอาไป ติดตั้งเข้ากับตัว ลำโพง ใน GPX Drone นะครับ โอเคครับ ขั้นต่อไปก็ อยู่หน้ารถแล้วนะครับ เราก็ หักแฮนด์รถนะครับ ไปทางซ้าย แล้วก็หาลำโพงนะครับ ลำโพงก็คือตัวสี ส้มๆนะครับที่เห็นนะครับ ได้มีสีขาวอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ เอา ไอ้ ก้นขวดน้ำที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับ ไปครอบมันนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ พยายามให้ดูนะครับ ครอบมัน เข้าไปนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครอบเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็ทำการ รัด cable tie แล้วก็ตัด cable tie ก็เป็นอันเสร็จนะครับ นี้นะครับก็คือ ที่เรา ครอบ ก้นขวดแล้วก็รัด cable tie เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ง่ายๆนะครับแค่นี้นะครับผม หลังติดตั้งนะครับ หลังใส่